สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่ตัวหนังจะเปิดฉากมาที่คฤหาสน์ร้างหลังหนึ่งซึ่งข้างในนั้นมีเด็ก3คนที่กำลังนั่งล้อมวงกันพวกเขาเอาเกลือโรยรอบตัวและพยายามจุดเทียนก่อนที่เด็กผู้หญิงจะอธิบายเกมนี้ว่ามันคือเกม Midnight Man โดยกฎของเกมมีอยู่ง่ายๆว่าเกมนี้จะเล่นกี่คนก็ได้ไม่จำกัดจำนวนคนจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ทั้งนั้นคนที่เข้าร่วมเกมจะต้องเอาชื่อนามสกุลเขียนลงไปในกระดาษจากนั้นก็ใช้เข็มหรือมีดแทงนิ้วเพื่อเอาเลือดป้ายทับกระดาษก่อนเอากระดาษพวกนั้นแปะเอาไว้ที่ประตูทางเข้าก่อนเริ่มเกมทุกคนจะต้องปิดไฟทุกดวงภายในบ้านจากนั้นก็รอจนกว่าให้ถึงเวลาเที่ยงคืนพอดีเมื่อนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืนตรงเกมก็จะเริ่มต้นทันทีผู้เล่นทุกคนจะต้องทำการจุดเทียนหนึ่งเล่มจากนั้นก็เดินไปที่ประตูบ้านแล้วเคาะเป็นจำนวน22 ครั้งหลังจากเสร็จสิ้นแล้วพวกเขาก็จะเรียกชื่อ Midnight Man พวกเขาจะดับเทียนและเปิดประตูให้ Midnight Man เข้ามาจากนั้นก็จุดเทียนให้สว่างขึ้นอีกรอบเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วพวกเขาเชื่อกันว่า Midnight Man จะโผล่เข้ามาอยู่ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันอาจจะโผล่ออกมาจากอ่างอาบน้ำปล่องไฟหรือรอยแตกของผนังหรือไม่ก็เข้ามาผ่านทางหน้าต่างของบ้านผู้เล่นจะต้องพยายามประคองเทียนของตัวเองอย่าให้ดับและหลบหนีการตามล่าของ Midnight Man อยู่ในบ้านแสงสว่างและไฟคือสิ่งเดียวที่จะทำร้าย Midnight Man ได้มันจึงไม่กล้าเข้ามาทำร้ายเราตราบใดที่มีแสงเทียนหากกรณีที่เทียนของเราเกิดดับผู้เล่นจะมีเวลาแค่10 วินาทีในการจุดเทียนใหม่ซึ่งหากว่าพวกเขาเหล่านั้นทำไม่สำเร็จพวกเขาก็อาจจะถูก Midnight Man เข้าสิงหรือเอาชีวิตไปถ้าหากว่ารู้ตัวว่าจุดเทียนไม่ทันแน่ๆผู้เล่นจะต้องหนี Midnight Man เข้าไปในเขตอาคมของเกลือ Midnight Man นั้นไม่สามารถผ่านม่านเกลือเข้ามาได้และทุกคนจะปลอดภัยและกฎข้อสุดท้ายที่จะต้องจำให้ขึ้นใจว่าเรากำลังหยอกเล่นกับปีศาจ Midnight Man นั้นชื่นชอบในการล่ามันถึงได้ยอมมาปรากฏตัวแต่ทว่าอำนาจในการล่าของมันก็ถูกจำกัดเวลาเอาไว้แค่ 3:33 น.พวกเขาจะต้องอยู่รอดภายใน3 ชั่วโมงนี้ให้ได้แล้ว Midnight Man ก็จะกลับนรกไปเองและจงอย่าลืมว่าเกมนี้จะต้องเล่นในบ้านเท่านั้นเพราะบ้านมีอาณาเขตอาคมที่ใช้ป้องกันปีศาจซึ่งหากผู้เล่นตกใจกลัวและวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงออกไปนอกบ้านผู้เล่นก็จะต้องถูกปีศาจที่อยู่ด้านนอกรุมถึงเกมนี้อนุญาตให้ปีศาจตัวเดียวเข้ามาในบ้านซึ่งนั่นก็คือ Midnight Man เท่านั้นการหนีเอาชีวิตรอดจาก Midnight Man อยู่ในบ้านจึงเป็นเรื่องที่ปลอดภัยที่สุดหรือถ้าอยากให้ปลอดภัยกว่านั้นก็ไม่ต้องเล่นตั้งแต่แรกหลังจากที่อธิบายกฎของเกมเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เริ่มเกมไปได้ไม่นานเด็กผู้หญิงใส่แว่นก็ถูก Midnight Man มาหลอกเธอตกใจหวาดกลัวและวิ่งหนีออกนอกวงก่อนที่เธอจะถูก Midnight Man ตามไปตัดคอเด็กผู้ชายที่เห็นเหตุการณ์จึงได้หวาดกลัวสุดขีดเขาจึงพยายามวิ่งหนี Midnight Man กลับบ้านก่อนที่เขาจะถูกปีศาจที่อยู่ด้านนอกรุมถึงและฉีกกระชากร่างกายของเขาออกเป็นชิ้นๆในตอนนี้เหลือเพียงเด็กสาวคนเดียวที่อยู่ในวงกลมเธอหวาดกลัวสุดขีดจนถึงขั้นช็อกและทำให้ความทรงจำบางส่วนของเธอขาดหายไป จริงๆ แล้วบ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์หลังเก่าของครอบครัวเธอเอง หลังจากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปถึง 60 ปีเต็ม เด็กสาวในตอนนั้นได้กลายเป็นคุณยายที่เธอมีชื่อว่าแอนนา คุณยายแอนนานั้นมีลูกสาว และมีหลานสาวอีกหนึ่งคน ซึ่งเธอมีชื่อว่าอเล็กซ์ ความสัมพันธ์ของสองยายหลานนั้นไม่ค่อยสู้ดีนัก หลังจากที่แม่ของอเล็กฆ่าตัวตายภายในบ้านหลังนี้ คืนวันหนึ่งในขณะที่อเล็กกับไมค์แฟนหนุ่ม ได้เข้ามานั่งพูดคุยกันภายในบ้านของเธอ พวกเขาได้ค้นข้าวของจนกระทั่งได้เจอกับกระเป๋าของคุณยาย โดยที่ข้างในนั้นเป็นรูปเก่าๆเพื่อนสนิทของคุณยาย เด็กผู้ชายที่ตายในตอนนั้นมีชื่อว่าแม็กซ์ ส่วนเด็กสาวที่ใส่แว่นมีชื่อว่าแมรี่ ในข้อความระบุเอาไว้ว่าแมรี่นั้นกลัวแมงมุมมาก และเธอก็เป็นโรคกลัวความมืดด้วย ส่วนแม็กก็เป็นพวกตื่นตูมขี้ตกใจ มีเด็กผู้ชายอีกคนที่พวกเธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เขาไม่มีชื่อเขียนกำกับเอาไว้ แต่เขียนบอกเอาไว้ว่าเป็นคนขี้กลัว หลังจากนั้นอเล็กกับไมค์ก็ได้ค้นเจอกระดานสำหรับเล่นเกม Midnight Man ซึ่งเป็นกระดานเดียวกันกับที่คุณยายแอนนาเคยเอามาเล่น หลังจากเหตุการณ์เมื่อ 60 ปีที่แล้วมันก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิม อเล็กได้จัดการอ่านคำอธิบายการเล่นจนจบ ก่อนที่เธอจะหันไปบอกแฟนหนุ่มว่าก็แค่เกมสมัยก่อน คนพวกนั้นดึงปีศาจมาเกี่ยวข้องเพื่อทำให้เกมตื่นเต้น อเล็กได้ชวนไมค์เล่นเกมนี้ด้วยกันเพื่อฆ่าเวลา ก่อนที่คุณยายแอนนาจะมาเห็นพวกเขาเข้า คุณยายแอนนาตะโกนลั่นว่าอย่ายุ่งกับมันก่อนที่เธอจะสลบไป อเล็กกับไมค์จึงได้ตามหมอมาดูแลอาการของคุณยาย พวกเขาตกใจมากที่คุณยายหวาดกลัวถึงขนาดนั้น หลังจากที่หมอตรวจดูอาการของคุณยายเรียบร้อยแล้ว หมอก็ได้อธิบายกับอเล็กว่า คุณยายเคยมีเรื่องราวฝังใจในอดีต ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่ทำให้เธอสูญเสียความทรงจำ การที่เธอได้เห็นบอร์ดเกม Midnight Man มันทำให้ความทรงจำของเธอกระทบกระเทือน หมอได้เตือนอเล็กเอาไว้ว่าดูแลคุณยายให้ดี ถ้าเกิดอะไรขึ้นรีบแจ้งไปทางเขา อเล็กจึงได้รับปากหมอก่อนที่หมอจะขอตัวกลับบ้านไป หลังจากนั้นอเล็กก็ได้ชักชวนไมค์ให้อยู่ค้างที่นี่ อเล็กได้บอกกับไมค์ว่าคุณยายมีความทรงจำไม่ดีกับเกมนี้ ถ้าเราลองเล่นมันดูเราอาจจะรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณยาย และเพราะอะไรถึงทำให้คุณยายสูญเสียความทรงจำไป ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจเล่นเกมเพื่อที่จะเชิญ Midnight Man ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังเล่นอยู่กับอะไร ส่วนคุณยายนั้นก็ได้ลุกออกมาจากเตียง แล้วหนีเข้าไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าด้วยความหวาดกลัวแบบสุดขีด ก่อนที่ทั้งคู่จะได้เริ่มเกมอเล็กก็ได้เห็นภาพหลอน เป็นภาพ Midnight Man มาจับเธอขังเอาไว้ในอ่างที่เต็มไปด้วยเลือด ส่วนไมค์นั้นก็ถูก Midnight Man จับกระชากลิ้นและควักลูกตา หลังจากที่ดึงสติกลับมาได้แล้ว ทั้งสองคนก็พบว่าเกมเกมนี้มันดูผิดปกติไม่เหมือนเกมทั่วไป ในขณะที่ทั้งคู่กำลังชั่งใจว่าจะเล่นเกมดีไหม จู่ๆเคลลี่ก็ได้โผล่พรวดเข้ามาในบ้าน อเล็กจึงได้ตกใจและถามว่าเคลลี่มาได้ยังไง ไมค์จึงได้บอกว่าเขาเป็นคนชวนเธอมาเอง ไมค์นั้นคิดว่าเล่นบอร์ดเกมหลายๆคนน่าจะสนุกดี หลังจากนั้นพวกเขาก็อธิบายเกมให้เคลลี่ฟัง เคลลี่จึงได้บอกว่าเดี๋ยวเธอจะนับ1ถึง10เพื่อทดสอบดูว่าพวกเขาจะจุดเทียนทันไหม เมื่อเห็นว่าเพื่อนสามารถทำได้ เคลลี่จึงได้ตัดสินใจเล่นเกมด้วยด้วยความคึกคะนอง เธอจัดการเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองลงไปบนกระดาษ จากนั้นก็กรีดเลือดทับแล้วเอาไปแปะไว้ที่ประตู ทั้งๆที่อเล็กกับไมค์พยายามห้ามเธอเอาไว้ แต่ทว่าเคลลี่ก็ไม่สนใจเพราะว่าเธออยากลอง ทั้งสามคนจึงได้ตัดสินใจเล่นเกมนี้ด้วยกัน อเล็กเริ่มสังหรณ์ใจแล้วว่าการที่แม่ของเธอฆ่าตัวตาย อาจจะเป็นผลมาจากการเล่นเกมนี้ก็ได้ ความสามารถอย่างหนึ่งของ Midnight Man ก็คือการสร้างภาพหลอน แม่น่าจะแพ้เกมนี้และถูก Midnight Man ฆ่าตาย ซึ่งคุณยายน่าจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุดแต่เธอก็บอกใครไม่ได้ หลังจากที่เริ่มเกมไปได้สักพัก อเล็กก็ได้จัดการเอากระจกมาส่องตัวเอง เธอได้เห็น Midnight Man อยู่ในกระจกบานนั้น ก่อนที่เทียนของทุกคนจะถูกเป่าจนดับ ทุกคนจึงได้พยายามจุดเทียนขึ้นมาใหม่ ยกเว้นแต่เพียงเคลลี่คนเดียวที่จุดเทียนไม่ติด อเล็กกับไมค์จึงรีบใช้เกลือมาโรยเป็นวงกลม เพื่อป้องกันไม่ให้ Midnight Man เข้ามาทำร้ายเคลลี่ หลังจากนั้นอเล็กกับไมค์ก็ไปหาไม้ขีดไฟ เพื่อที่จะนำมาต่อเทียนให้กับเคลลี่ แล้วกำชับกับเคลลี่ว่าห้ามออกนอกวงกลมเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่อเล็กกับไมค์กำลังเดินหาไม้ขีดไฟ พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับคุณหมอที่แวะกลับมาที่บ้าน คุณหมอได้ยอมรับสารภาพกับพวกเขาว่า สาเหตุที่คุณยายแอนนาสูญเสียความทรงจำไปเป็นเพราะว่า Midnight Man ทำให้ทั้งคู่รู้สึกแปลกใจว่าทำไมคุณหมอ ถึงรู้จักเกม Midnight Man ของคุณยายได้ หมอก็เลยยอมบอกว่า เขาคือเพื่อนคนที่สี่ของคุณยายที่ไม่ได้เข้าร่วมเล่นเกม เขาอยู่ด้วยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น คุณยายเป็นคนบอกหมอว่าไม่ต้องเล่น เพราะเธอรู้ดีว่าหมอเป็นคนขี้กลัว หมอจึงได้ขังตัวเองเอาไว้ในอาคมเกลือ และกลายเป็นหนึ่งคนที่รอดตายจากเหตุการณ์นั้นมาได้ หมอได้บอกกับทั้งคู่ว่า Midnight Man มีตัวตนอยู่จริง มันผุดขึ้นมาจากนรกตามคำเชิญชวนของพวกเขา อเล็กกับไมค์จึงได้บอกหมอว่าเขาเตือนพวกเธอช้าเกินไปแล้ว ในตอนนี้พวกเธอทั้งคู่พร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนได้เริ่มเกมไปแล้ว ก่อนที่ทั้งคู่จะถามหมอว่าแล้วเกมจะจบได้ยังไง หมอจึงอธิบายว่าพวกเราจะต้องอยู่ให้รอดจนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด และหมอจะอาสาช่วยพวกเธอเอง เพื่อตอบแทนคุณยายที่เคยช่วยชีวิตหมอในครั้งนั้น ทั้งคู่นึกขึ้นมาได้ว่าพวกเขาทิ้งเคลลี่เอาไว้ หมอจึงบอกให้พวกเขารีบพาไปหาเคลลี่ เพราะถ้าช้ากว่านี้เคลลี่อาจจะไม่รอด หลังจากนั้น Midnight Man ก็เข้ามาหาเคลลี่ มันพยายามหยอกล้อกับเหยื่อของมันอย่างสนุกสนาน มันได้ใช้ภาพหลอนหลอกเคลลี่ว่าเกลือละลายหายไปแล้ว เคลลี่ที่คิดว่าไม่มีอะไรป้องกันเธอจาก Midnight Man เธอจึงได้ตัดสินใจวิ่งออกนอกวงกลมเกลือ Midnight Man พยายามใช้ภาพหลอนให้เคลลี่เชือดคอตัวเอง แต่ทว่าเคลลี่ก็ยังไม่ยอมทำและวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆ เธอพยายามจะวิ่งกลับไปหาพวกเพื่อนๆเพื่อขอแสงไฟจากเขา ก่อนที่ Midnight Man จะกระซิบบอกเธอว่าหมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ภาพของความจริงได้เผยเห็นว่า Midnight Man ได้ลงมือฆ่าเคลลี่ไปแล้ว แต่มันกลับใช้ภาพหลอนหลอกประสาทวิญญาณของเคลลี่ โดยการให้ความหวังว่าเธอหนีไปได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเคลลี่ถูก Midnight Man ฆ่าตายด้วยการปาดคอ พวกเพื่อนๆและคุณหมอได้ไปตามหาเคลลี่ ก่อนที่ทุกคนจะพบว่ามันสายเกินไปแล้ว คุณหมอได้บอกให้ทั้งสองคนขังตัวเองเอาไว้ในวงกลมเกลือ ก่อนที่คุณยายจะโผล่ออกมาจัดการกับพวกเขาทำให้อเล็กได้รู้ความจริงว่าคุณยายของเธอตายไปนานแล้ว หลังจากเหตุการณ์เมื่อ 60 ปีก่อน Midnight Man ไม่ได้กลับไปนรก แต่มันเข้าสิงอยู่ในร่างของคุณยายแอนนา มันคอยบงการเธอมาโดยตลอด และมันก็ได้ชักชวนแม่ของอเล็กเล่นเกมนี้ จริง ๆ แล้วแม่ของอเล็กไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่ทั้งหมดเป็นฝีมือของคุณยาย ที่ต้องการหาดวงวิญญาณมาสังเวย Midnight Man และการที่เธอได้เจอบอร์ดเกม Midnight Man ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณยายเป็นคนจัดฉากเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมา เพื่อที่จะเอาดวงวิญญาณของทุกคนไปสังเวยต่อ Midnight Man ทั้งสองคนได้พยายามเตือนหมอว่าให้เข้ามาในวงกลมเกลือ แต่หมอก็แย้งว่าเขาจะไม่เป็นอะไรเพราะเขาไม่ได้เล่นเกม หมอที่รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนจึงได้เข้าไปดูอาการของคุณยาย ก่อนที่หมอจะถูกคุณยายที่ถูก Midnight Man เข้าสิงปาดคอทำให้หมอนั้นเสียชีวิตตามเคลลี่ไป ตอนนี้เวลาก็จะตี 3:33 นาทีแล้ว อเล็กกลับมายังคงขังตัวเองเอาไว้ในวงกลมเกลือ นาฬิกาที่เดินทางมาถึงตี 3:33 นาทีก่อนที่ Midnight Man จะสลายหายไปเหมือนกับว่าเกมจบแล้ว นาฬิกาที่ตีบอกเวลาตี 3:34 นาที ทั้งคู่ที่ได้ถอนหายใจออกมาเพราะเกมจบแล้ว ไม้ได้บอกกับอเล็กว่าเคลลี่กับหมอไม่น่าต้องมาตายในเกมนี้เลย ไม้ได้เอื้อมมือไปจับแขนของคุณหมอ ก่อนที่เขาจะพบว่านาฬิกาของคุณหมอนั้น เพิ่งจะตีบอกเวลาเป็นเวลาตี 3:32 นาที Midnight Man นั้นเล่นตุกติกกับพวกเขา มันปรับเวลานาฬิกาของพวกเขาให้เร็วขึ้น 2 นาที และทำให้ทุกคนคิดว่านี่ตี 3:34 นาทีแล้ว แต่ทว่าในความเป็นจริงนาฬิกาของคุณหมอ ที่บอกเวลาตามปกตินั้น เพิ่งจะถึงเวลาตี 3:32 นาทีเอง Midnight Man ที่แกล้งหายตัวไปในตอนแรก ได้โผล่ออกมาจากความมืด แล้วจัดการทะลวงหน้าของไมค์จนเละคามือ มันได้ยิ้มให้อเล็กราวกับว่าเป็นผู้ชนะ Midnight Man ได้กระซิบบอกอเล็กว่า ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเอาชนะมันได้ หลังจากนั้นมันก็ลงมือฆ่าอเล็กอย่างโหดเหี้ยม หลังจากที่ครอบครัวของอเล็กถูกฆ่าตายจนหมดทั้งบ้านแล้ว บ้านของเธอก็ได้ถูกขายทอดตลาดให้กับพวกเศรษฐี มีครอบครัวใหม่ที่แยกเข้ามาอยู่ในบ้านของอเล็ก ก่อนที่พวกเขาจะได้ค้นพบบอร์ดเกม Midnight Man ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญสั้นๆ แปลกๆ ที่เกี่ยวกับการเล่นเกมทำพิธีกรรม เพื่ออัญเชิญปีศาจตัวหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า Midnight Man ออกมา จริงๆ แล้ว Midnight Man คือการละเล่นอย่างหนึ่งในหมู่พวกวัยรุ่นฝรั่ง คล้ายๆกับการเล่นผีถ้วยแก้วบ้านเรา ซึ่งนั่นก็คือการเรียกบุรุษหลังเที่ยงคืนออกมา บ้างก็ทำไปเพื่ออยากพิสูจน์ว่าผีมีจริงไหม บ้างก็อยากเห็น Midnight Man ตัวเป็นๆ หรือบ้างก็คิดว่า Midnight Man จะให้พรพวกเขา แต่ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม มีคำเตือนสั้นๆที่บอกว่าอย่าลองดี เพราะถ้าหากเรียก Midnight Man ไม่ได้สำเร็จ สิ่งเดียวที่ Midnight Man ต้องการจากพวกเขาก็คือความตาย โดยที่ตัวหนังนะครับบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง ของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่พากันลองดี โดยการทำพิธีกรรมเรียก Midnight Man ออกมา ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาก็พากันตาย บางคนก็ตายเพราะอุบัติเหตุ บางคนก็ตายเพราะฆ่าตัวตาย ส่วนคนที่เหลืออยู่ก็ต้องกลายเป็นบ้าหรือประสาทสำหรับเกม Midnight Man นะครับเป็นที่หวาดกลัวกันมากในหมู่ฝรั่ง และน้อยคนนักที่จะกล้าลองดีกับมัน ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Midnight Man